สามก๊กฉบับอ่านเอาเพลิน จูล่งแห่งเสียงสาน ตอนที่ 1 ลมหนาวต้นปีพัดแรงจากทิศเหนือ ฝุ่นทรายจากภูผาฉางซานปลิวคลุ้งเหนือทุ่งหญ้าแห่งเสียงสาน เด็กหนุ่มผู้หนึ่งนั่งขัดสมาธิกลางลานฝึกทวน ดวงตาแน่วนิ่งเหมือนผืนน้ำในคืนไร้ลม มือกำทวนยาวกว่าร่างสูงของตนเล็กน้อย ปลายทวนสะท้อนแสงอาทิตย์ยามอัสดงเป็นประกายเย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าของชายชราในชุดผ้าฝ้ายสีหม่นดังขึ้นจากด้านหลัง เจ้าต้องจำไว้ให้ดี ทวนมิใช่อาวุธของคนพาล หากแต่คือแขนขาแห่งผู้ปกป้องธรรม เสียงนั้นเป็นของอาจารย์เฮาเหลียง อดีตยอดฝีมือทวนแห่งยุทธภพ ที่หลีวิเวกมาสอนศิษย์อยู่ ณ หมู่บ้านชายแดนเสียงสาน จูล่งเงยหน้าขึ้น ดวงตาเปล่งแสงแห่งความมุ่งมั่น ศิษย์จะจดจำคำของอาจารย์ไว้ มิใช้ทวนเพื่ออวดฝีมือ แต่เพื่อค้ำชูผู้ที่อ่อนแอกว่า ชายชรายิ้มบางๆ แล้วหมุนทวนในมือเพียงชั่วกระพริบตา ลมแรงพัดรอบลานฝึก ใบไม้ถูกดูดเข้าวงทวน ราวกับมีพลังลึกลับ เด็กหนุ่มรีบจับทวนตนเอง หมุนสวนกลับ เสียงแคล้งดังสะท้อนฟ้าแลบแปลบปลาบเหนือยอดไม้ เสียงโลหะกระทบกันเพียงครั้งเดียว แต่คลื่นลมรอบกายทั้งคู่แตกกระจายเป็นวงกว้าง ดีแล้วจูล่ง ตอนนี้เจ้าเข้าใจแล้วสินะว่า ทวนต้องไม่สู้ด้วยแรง แต่ด้วยใจที่นิ่งกว่าคู่ต่อสู้ หลายปีผ่านไป ศิษย์หนุ่มแห่งเสียงสานเติบโตขึ้นสูงสง่า ท่าทางองอาจ ดวงตาสงบเยือกเย็น เขาฝึกวิชาทวนเมฆกลุ้น จนถึงขั้นที่แทงออก ปลายทวนแทบมองไม่เห็น มีแต่เสียงลมพัดหวีดเหมือนคลื่นพายุ ข่าวฝีมือของเขาเลื่องลือไปถึงแดนเหนือ อ้วนเสี้ยว ขุนนางใหญ่ผู้ครองเมืองกิจจิ๋ว ได้ยินชื่อจูล่งแห่งเสียงสาน จึงส่งคนมาชวนให้เข้าร่วมเป็นนายทหาร ในวันจาก อาจารย์เฮาเหลียงเพียงกล่าวว่า หากเจ้าเข้าสู่ทางแห่งอำนาจ จงอย่าลืมว่า ความกล้าหาญที่แท้มิได้อยู่ที่การฆ่า แต่คือการยับยั้ง จูล่งก้มกราบสามครั้ง แล้วจากไป ทิ้งเพียงรอยทวนบนพื้นหินไว้เป็นที่ระลึก ขอจบตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ หากท่านชอบ ก็ขอเชิญชวนกดติดตามเพจนี้เพื่อให้กำลังใจ ขอบคุณครับ